สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มีเมนูคลายร้อนเอาใจเด็กๆมาฝากกันบ้างนะครับกับเมนูปังเย็นโกโก้ภูเขาไฟครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับแล้วก็เด็กๆสามารถเลือกท็อปปิ้งได้อย่างที่เขาอยากทานด้วยนะครับทำครั้งหนึ่งสามารถทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับจานใหญ่ๆตูมๆทานแบบจุใจกันไปเลยนะครับใครจะทำทานทำขายหรือว่าทำให้เด็กๆทานในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกเป็นน้ำเปล่าเราไปต้มให้เดือดนะครับใช้
น้ำเปล่า 150 ml
150 มิลลิลิตร
โกโก้ 50 กรัม
ผงโกโก้ 50 กรัม
นมข้นหวาน
นมข้นหวาน 200 กรัม
200 กรัม
นมสดชนิดจืด
สด 150
150 มิลลิลิตรครับ ต่อไปในส่วนของท็อปปิ้งนะครับ เราสามารถเลือกได้ตามความชอบเลยนะครับ วันนี้เราใช้มัชเมลโล่ แล้วก็ขนมปังช็อกโกแลต แล้วก็ขนมปังแผ่นนะครับ เราใช้ 2 แผ่นครับ ขั้นแรกเรานำน้ำเปล่าไปตั้งไฟให้เดือดก่อนนะครับ พอน้ำเดือดแล้วเรานำผงโกโก้มาใส่ในอ่างผสมนะครับ จากนั้นเราก็เทน้ำร้อนลงไปครับ คนน้ำร้อนกับผงโกโก้ให้ละลายนะครับ เราใช้ผงโกโก้ยี่ห้อทิวลิปนะครับ เพราะว่ามันมีความเข้มข้นแล้วก็มีความหอมด้วยนะครับ คนจนผงโกโก้เนี่ยละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยแบบนี้นะครับ จากนั้นเราเติมนมข้นหวานลงไปครับ แล้วก็คนนมข้นหวานให้ละลายเข้ากันนะครับ เราต้องทำตอนที่มันยังร้อนๆอยู่นะครับ นมข้นหวานจะได้ละลายง่ายๆนะครับ พอเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็ได้ซอสช็อกโกแลตเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมท็อปปิ้งกันนะครับ วันนี้เราใช้ขนมปังชนิดแผ่นนะครับ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้เลยนะครับ แต่วันนี้เราจะใช้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะครับ เพราะว่าบางทีเด็กๆตักเนี่ยมันก็จะได้ตักได้พอดีกับ1ช้อนพอดีเลยนะครับ ถ้าคำใหญ่เกินไปเนี่ยบางทีเด็กๆทานแล้วมันก็จะเลอะเทอะนะครับ นี่นะครับ เราหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ วันนี้เราใช้ประมาณ2แผ่นครับ ต่อไปเราก็นำขนมปังเนี่ยมาวางเรียงลงในจานเลยนะครับ ส่วนหนึ่งเราจะเอารองพื้นนะครับ ส่วนหนึ่งเราจะเอาไว้โรยด้านบนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาปั่นน้ำโกโก้นะครับ เราใส่น้ำแข็งลงไปประมาณ 2 แก้ว หรือว่าประมาณ 2 เหยือกประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็ซอสโกโก้นะครับ ใช้ 200 มิลลิลิตรครับ ตามด้วยนมสด 150 มิลลิลิตรครับ จากนั้นเราก็ปั่นทุกอย่างให้ละเอียดเลยครับ พอทุกอย่างละเอียดดีแล้วนะครับ เราก็จะได้น้ำโกโก้ปั่นแบบนี้นะครับ เราก็นำมาเทราดลงบนขนมปังที่เรารองก้นไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ราดลงแล้วก็ตั้งให้มันเป็นภูเขาไฟเลยนะครับ จากนั้นเราก็ตกแต่งหน้านะครับ ด้วยขนมปังชิ้นที่เราหั่นไว้นะครับ แล้วก็ท็อปปิ้งที่เราเลือกมานะครับ อย่างเช่นมัชเมลโล่นะครับ แล้วก็ขนมปังช็อกโกแลตนะครับ ท็อปปิ้งนี้เพื่อนๆสามารถเลือกใส่ได้ตามชอบเลยนะครับ จะเป็นเยลลี่ จะเป็นปีโป้ เป็นอะไรก็ได้นะครับ พอตกแต่งหน้าเสร็จแล้วเราก็ราดด้วยซอสช็อกโกแลตข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าใครจะราดด้วยนมข้นหวานก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปังเย็นโกโก้ภูเขาไฟ ทานตอนอากาศร้อนๆนี่มันก็สดชื่นนะครับ แล้วก็ ท็อปปิ้งที่เราใส่ลงไปนี่มันก็จะช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับปังเย็นของเราด้วยนะครับ ตัวขนมปังที่มันแช่อยู่ในน้ำโกโก้นะครับ มันก็จะดูดน้ำโกโก้เข้าไป มันก็จะทำให้อร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้เพื่อนๆสามารถทำให้ลูกๆทานหรือว่าทำขายได้เลยนะครับ รับรองว่าเด็กๆเนี่ยต้องชอบแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ